ตอนนี้ผมก็ปริ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปโรยกาวและอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้สีเทาหรือไม่นะครับ ในส่วนที่ผมตั้งค่าของตัวนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Channel เช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนการปรับสีในส่วนของสีเทานะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับทักถามกันเข้ามาบอกว่าในการปริ้นสีเทาเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีแดงบ้างนะฮะ สีฟ้าสีแดงส่วนมากจะเจอแค่สองสีนะครับ ที่จะออกเป็นสีอื่นนะครับ ก็คือสีฟ้ากับสีแดงนั่นเอง ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมก็ลองปรับนะครับ แล้วก็ลองเทสต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ต้นฉบับนะครับ สองตัวนี้นะฮะ ก็คือนำเข้ามาในโปรแกรมของ Acrolyp นะครับ แล้วก็ปริ้นเลยนะครับในค่าสีปกตินะครับ อันนี้ค่าสีที่ผมตั้งเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าใช้เฉพาะสีเทาเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ไม่ใช่สีเทาหรือสีอื่นเนี่ยให้ลูกค้าใช้ค่าเดิมเลยนะครับ แล้วก็จะอธิบายไว้อย่างนึงก็คือในส่วนของงานปริ้นนะครับ DFT หรือว่าเครื่องปริ้นทั่วไปเนี่ยจะปริ้นสีเฉพาะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ อย่างเช่นสีทองนะฮะ สีเทา สีเงินนะครับ สีฟ้าอ่อนนะครับ สีเรนโบว์นะครับ สีอ่อนๆนะครับ จะค่อนข้างที่จะยากนะครับ เราจะต้องปรับเพิ่มนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นสีปกตินะครับที่ไม่ใช่สีพวกนี้ก็จะปริ้นออกมาที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ผมจะอธิบายไว้สองข้อหลักๆนะครับ ก่อนที่เพื่อนจะมานั่งปรับนะครับ ในส่วนของสีเทาแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ข้อแรกเลยนะฮะ สีหมึกแต่ละบริษัทนะฮะ ค่าสีไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นโปรไฟล์สีหรือค่าสีต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยถามจากที่เพื่อนๆซื้อหมึกก่อนนะครับ ว่าการปรับสีแบบไหนนะครับ แล้วค่อยมาปรับเองนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ปรับเองเลยโดยตรงนะครับ ให้เพื่อนๆถามค่าสีของแต่ละโรงงานเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเพื่อนๆไปซื้อสีมาจากโรงงาน A นะครับ อีกคนนึงซื้อมาจากสีซื้อสีจากโรงงาน B นะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆถามจากร้านค้าที่เพื่อนๆไปซื้อสีมานั่นเองนะครับ ซื้อหมึกมานะครับ อันดับที่สองก็คือไฟล์ที่นำเข้ามานะครับ สมมุติว่าเป็นไฟล์นี้นะครับ ให้เราดูว่าไฟล์ที่เป็นต้นฉบับเนี่ยเป็น อาร์ จี บี หรือว่า ซี เอ็ม วาย เค นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆมาแปลงเนี่ย บางทีเพื่อนๆตั้งหน้ากระดาษมานะครับ ในโปรแกรม เอ ไอ หรือ Photoshop ต่างๆนะครับ เขาจะเริ่มต้นเป็น อาร์ จี บี ให้นะครับ สมมุติว่าไฟล์นี้เป็น ซี เอ็ม วาย เค นะครับ เราเอาเข้ามาวางในหน้ากระดาษที่เราสร้างใหม่ครับ ก็จะแปลงเป็น อาร์ จี บี โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆดูค่าเดิมของไฟล์นั้นนะครับ ว่าค่าเดิมเป็น อาร์ จี บี หรือ ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ก็ให้ปริ้นค่าเดิมไปเลย เป็น ซี เอ็ม วาย เค แล้วเรานำมาใส่วางหน้ากระดาษใหม่นะครับ แล้วเป็น อาร์ จี บี ก็ไปปรับตรงที่โหมดนะครับ เป็น ซี เอ็ม วาย เค เหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นค่าสีก็จะเพี้ยนไปเพี้ยนมาอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการปรับกันนะครับ ในส่วนของสีเทารูปนี้นะครับ ต่อมาก็มาที่หน้าโปรแกรมนะครับ ในโปรแกรม Acrolyp นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมปรับไว้แล้วนะครับ มันจะมีโหมดอยู่ข้างล่างนะฮะ Layout Printer Color ไว้นะครับ หลักๆแล้วเราปรับในส่วนของ Color นะครับ มาที่ส่วนของ Color นะฮะ แล้วก็ดู ตรงนี้ครับ Ink Limit นะครับ Ink Limit ตรงนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากมันออกสีฟ้าเยอะนะครับ ให้เรามาติ๊กตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ อ่ะแล้วเราก็ใส่ค่า ตัวนี้ผมจะใส่เป็น สามสิบ นะครับ แต่ในส่วนของตรงนี้ใส่แค่สีฟ้านะครับ กับช่องสีแดงตรงนี้พอนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปปรับนะครับ และยิ่งตรงกราฟเนี้ยไม่ต้องไปปรับเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาใส่ค่านะฮะ แนะนำให้เพื่อนๆถ่ายรูปค่าเดิมไว้ก่อนนะครับ เผื่อเราปรับจนเพี้ยนแล้วนะฮะ แล้วก็มันแก้ไม่ได้แล้วเราก็สามารถกลับค่าเดิมเนี่ยกลับคืนมาได้นะครับ แล้วก็ค่อยตั้งใหม่นะครับ แต่ในส่วนของภาพนี้ผมก็ตั้งไว้แล้วนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสีสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ สามสิบ อันนี้ หกสิบ สมมุติว่ารูปนี้เป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราจะลดสีแดงนะฮะ อย่างเนี้ยผมใช้ หกสิบ นะครับ เมื่อกี้ผมปริ้นออกมาแล้วสีแดงโอเคใช้ได้นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านี้นะฮะ สีแดงมันจะจืดไปเลยนะครับ สีเทาได้ก็จริงนะครับ แต่สีอื่นที่มีผลกระทบนะฮะ ก็จะจืดตามลงไปนะครับ เวลาที่เราปรับก็ค่อยๆปรับไล่ทีละสิบนะครับ ลดไปทีละสิบ ลดไปทีละสิบนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ brightness ก็คือความสว่างนะฮะ contrast ความเข้มนะครับ ค่ากลางอยู่ที่ หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย นะฮะ สีเทานะครับที่ผมปริ้นออกมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราอยากได้เทาแต่แบบเข้มนิดนึงนะครับ ก็ลดสว่างเป็น เก้าสิบ นะครับ ส่วน contrast เนี่ยเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ เพิ่มความเข้มขึ้นมานะครับ แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ไม่ได้ต้องการสีเทาเข้มนะครับ คือแค่อยากให้มันออกสีเทาแค่นั้นเองนะครับ รูปนี้ที่ผมจะ test นะครับ เป็นอีกรูปหนึ่งเมื่อกี้ปริ้นไปแล้วนะครับ ปริ้นค่านี้เลยนะครับ ค่าเดิมเลย แปดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย นะฮะ ผลปรากฏว่ารูปออกมานะฮะ สีเทาเป็นสีฟ้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จากที่ปริ้นเมื่อกี้นะครับ เห็นสีเทามัน เห็นสีเทามันเป็นสีฟ้าเยอะนะครับ ผมจะลดเหลือสักประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนสีแดงไม่ลดนะครับ สีแดงปล่อยปกติเลยนะครับ แล้วก็มาเพิ่มในถ้าลูกค้าดูจากในรูปด้านซ้ายมือนะสีเทาก็จะออกเข้มๆหน่อยนะครับ ลดไป เก้าสิบ นะครับ ของความสว่างนะฮะ ส่วน contrast นะครับ ความเข้มนะครับ ผมจะเพิ่มไป หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ให้มันเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะออกเทาๆ แล้วก็จะออกเข้มขึ้นมานิดนึง ถ้าเราไม่เพิ่มความเข้มความสว่างตรงนี้นะครับ ออกมาเทาก็จริงนะฮะ แต่บางทีอาจจะจืดไปเลยนะครับ เป็นเทาๆจืดๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองปริ้นดูนะครับ นอกจากในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงอื่นก็มีผลเหมือนกันนะครับ ก็มาที่โหมดปรินเตอร์นะครับ ในส่วนของตรงนี้ฮะ resolution สีขาวแล้วก็ resolution สีนะครับ หลักๆค่ากลางที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ย ถ้าเราปรับเป็นโหมดนี้นะครับ มันจะเข้มขึ้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของปริมาณหมึกเนี่ยก็จะหนาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ มันเข้มขึ้นนะฮะ ก็ให้มาลดในส่วนของนะครับ contrast ตรงนี้นะครับ หรือ brightness ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราปริ้น หนึ่งพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยลูกค้าก็จะปริ้นในส่วนของ หนึ่งพันสี่ร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ นะฮะ เพราะว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ สองพันแปดร้อย เนี่ยจะค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็มีผลนิดนึงแต่หลักๆก็มาปรับในโหมดของ Color ก็พอนะครับ ปรับในส่วนของสีน้ำเงินกับสีแดงตรงนี้แค่นี้พอนะครับ อันดับแรกถ้าเราจะเริ่มต้นปรับให้เริ่มต้นปรับที่สีน้ำเงินก่อนนะครับ ลดไปทีละ สิบ นะครับ ให้เหลือ ห้าสิบ นะครับ สี่สิบ สามสิบ ลดไปเรื่อยๆนะครับ จนมันได้สีเทา แต่ถ้ามันออกแดงอ่าลดแดงไปนะครับ ทีละสิบ เป็น เจ็ดสิบ หกสิบ ก็ลดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเทสนะฮะ ส่วนถ้ามันเพี้ยนจนไม่ได้เนี่ย เราก็เอาที่เราถ่ายไว้นะครับ มาใส่ค่าให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสั่งพิมพ์ดูนะครับ ก็ไปที่ปริ้นเลยนะครับ อ่า แล้วก็ลองสั่งปริ้นดูนะครับ ระหว่างที่เรารอปริ้นนะครับ ผมขอโฆษณานิดหนึ่งนะครับ ทางบริษัท FIX INK นะครับ มีจำหน่ายนะครับเครื่องพิมพ์และเครื่องสร้างอาชีพอีกมากมายนะครับ ก็มีทั้งหมึกนะครับ มีทั้งวัสดุนะครับ เครื่องรีดเครื่องตัดนะครับ เครื่องปริ้นสติ๊กเกอร์ งานสกรีนของ DFT งานสกรีนเสื้อ งานสกรีนหลากหลายวัสดุ sublimation นะครับ มีมากมายเลยนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ พูดคุยได้ ให้คำปรึกษาได้นะครับ ในส่วนของเครื่องสร้างอาชีพต่างๆนะครับ ที่ลูกค้าอยากทำงานนะครับ ถ้าบางทีเรามีเงินก้อนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับ ในส่วนของเครื่องสร้างอาชีพเรามีหลายแบบนะครับ มีปริ้นสติ๊กเกอร์ก็มีนะครับ นอกจากจะทำเสื้อแล้วเราก็มีปริ้นสติ๊กเกอร์นะครับ ปริ้นหมึกน้ำธรรมดานะครับ ปริ้นเอกสารนะครับ แล้วก็ปริ้น ในส่วนของหลากหลายวัสดุด้วยเครื่องพิมพ์ ยู วี ก็มีนะครับ ก็ดูในกลุ่มของที่ลูกค้าต้องการนะครับ ว่าต้องการงานแบบไหนนะครับ และลูกค้าก็มา adapt กับเครื่องพิมพ์เราอีกทีหนึ่งนะครับ มามาฟังคำปรึกษาจากเราได้นะครับ แล้วก็จะแนะนำในส่วนของที่ลูกค้าถนัดนะครับ แล้วก็ในกลุ่มที่ลูกค้ามีนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะจำหน่ายสินค้าต่างๆได้นั่นเองนะครับ ก็ทักมาใน ไลน์ แอดได้เลย ตอนนี้ผมก็ปริ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปโรยกาวและอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้สีเทาหรือไม่นะครับ ในส่วนที่ผมตั้งค่าของตัวนี้นะครับ อ่ามาลุ้นกันนะครับ แทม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 อ่า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ได้สีเทานะครับ พอมาเทียบสีกันเนี่ย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบเทาๆ ตามไฟล์รูปที่เราสั่งพิมพ์เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นค่าสีปกติที่เอาเข้ามานะฮะ แล้วก็สั่งปริ้นเลยนะครับ ก็จะออกฟ้าๆแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ได้ตัวงานสีเทาแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแค่เราเข้าใจในส่วนของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับนะครับ แต่ว่าอย่าปรับมั่วนะ การที่เราจะปรับครั้งหนึ่งนะ ให้เราถ่ายตั้งค่าเดิมไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราถึงจะค่อยปรับนะครับ ถ้าเราปรับไปจนสีเพี้ยนและไม่ไหวแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่ค่าเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ สอนนะครับ แล้วก็การ test ในส่วนของสีเทานะครับ ส่วนสีอื่นๆนะครับ หรือในการทำ DFT เนี่ยในงานสกรีนอื่นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการความรู้ในส่วนของตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ใน ใต้คลิปของเรา เราก็จะทยอยทำคลิปให้ครับในส่วนของเทคนิคต่างๆนะครับของงานสกรีน DFT นะครับมันมีเทคนิคอีกมากมายนะครับยิบยิบย่อยๆเยอะมากเลยนะในงานสกรีนของ DFT ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรีดนะครับการลงสีนะครับการสกรีนลงบนผ้าหรือการอบการโรยกาวเนี่ยมันมีเพียบเลยนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรืออยากได้ในส่วนคลิปของตรงไหนนะครับทักมาใน ไลน์ แอดของเราเดี๋ยวเราส่งคลิปไปให้นะครับก็จะมีเทคนิคบางอย่างที่เราทำแล้วสอนเพื่อนๆไปแล้วนะครับนั่นเองนะฮะก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนถ้าอยากสั่งซื้อสินค้านะครับหรือต้องการติดต่อเราเนี่ยก็ติดต่อได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอด fixink นะครับพิมพ์ s i f i x i n k นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับวันนี้ Fix Ink Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ